วิธีการประกอบอุปกรณ์ปั๊มนม Plentitude ขั้นตอนแรกให้คุณแม่นำวาล์วซิลิโคน ต่อเข้ากับตัวข้อต่ออุปกรณ์ ดันให้แนบสนิท ไม่แนะนำให้คุณแม่จับบริเวณปากวาล์วซิลิโคนนะคะ จากนั้นให้คุณแม่นำซิลิโคนกันย้อน ใส่เข้าไปบริเวณข้อต่ออุปกรณ์ รีดด้านบนให้แนบสนิทค่ะ จากนั้นให้คุณแม่นำฝาปิดกันย้อน ดันเข้าไปและหมุนให้ด้านตรงข้ามกับตัวข้อต่อเสมอค่ะ จากนั้นให้คุณแม่นำกรวย PP ต่อเข้ากับตัวข้อต่ออุปกรณ์ โดยดันเข้าไปให้แนบสนิทค่ะ และหากคุณแม่ใช้กรวยเสริมซิลิโคน คุณแม่สามารถใช้กรวยเสริมใส่เข้าไปที่ตัวกรวย PP ได้เลยค่ะ โดยรีดขอบกรวยให้แนบสนิทนะคะ ในส่วนต่อมาให้คุณแม่นำตัวข้อต่ออุปกรณ์ต่อเข้ากับขวดเก็บน้ำนม และตั้งบริเวณฐานตั้งขวดนมได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้คุณแม่ก็จะสามารถใช้งานอุปกรณ์ปั๊มนม Plentitude ได้แล้วค่ะ